ราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ โอ้เจ้าชะตาเนี่ยเก่งมากเป็นคนที่แบบว่าคิด หาลู่ทางทำมาหากิน หาลู่ทางในการทำเอ่อทำเงินนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องของดวงชะตาเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีคนช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ แล้วก็ขยันมากเลยอ่ะอยากจะบอกว่าช่วงนี้ขยันทำมาหากินขยันเก็บเงินเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการงานนะคะ มีความไม่ค่อยเอ่อพอใจกับหน้าที่การงานณปัจจุบันสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็คือยังมีความไม่ถูกอกถูกใจอยู่นะคะ แต่ว่าดวงของหน้าที่การงานตอนนี้ก็ยังมีการที่จะต้องได้เดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ ก็มีโอกาสได้เดินทางอันเนื่องมาจากเรื่องของการงาน แต่ว่าการเดินทางเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของยานพาหนะนะคะ ระวังอุบัติเหตุในระหว่างการเดินทางการใช้ การขับขี่รถยนต์ยวดยานพาหนะให้ดีด้วยนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับค่าตอบแทนได้เงินก้อนเข้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวค่ะสำหรับคู่ครองนะคะ ก็เรื่องของคู่ครองเนี่ย คู่ครองมีดวงหน้าที่การงานที่ขยับขยายเจริญเติบโตก้าวหน้ายิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ